สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Friday the 13th Killer Puzzle กับด่าน The Ripper เรามาต่อจากครั้งที่แล้วกันเลย โอเค เจสันตัวต่อไปก็คือ Retro Jason You and your friend are dead Game over เจสันม่วงนั่นเองครับ แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า โอ้เป็นด่านจำกัดการเดิน โอเค มันเดินได้9 ครั้งใช่ไหม ไล่ขึ้นไป ไล่แนวลงไป โอเค ลงไป อ่ะฮะ แล้วไงต่อ อ้าว ตันเลยคราวนี้ หรือเปล่า อ๋อ ไม่ตัน เอ๊ะหรือว่าได้ แหม ครั้งเดียวก็ได้เลยครับผม ไม่อยากจะเชื่อ เลยโทเจสันโชว์โหดไง ครั้งเดียวผ่าน level up แล้วดูซิ ได้อาวุธใหม่บ้างเปล่า ทำไมมันได้ไปแล้ว มีแต่อาวุธเก่าๆ มาทางนี้กันนะ โห ตาเดียวอีกแล้ว เก่งเกิน <laughs> ไอ้ด่านนั้นที่ใช้เวลาจริงๆก็ใช้เวลานานมาก เราจะโชว์เทพก็เทพเกิน ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ครั้งด่านแรก อันนี้มันบังคับค่าอะไรนี่อ๋อ โอเค บังคับนั่นแหละ อ่าฮะ ไม่ได้แล้ว เอาใหม่ อ่าฮะ ค่าตำรวจ ไล่คนลงมา อ่าฮะ ไปข้างล่างได้แล้วนี่ ยังไปไม่ได้อ่ะ ก็หายนะละไปไม่ได้แล้ว ผมรู้แค่ว่ามันจะต้องให้ตัวกลางน่ะ ก็คือตัวสุดท้ายอ่ะ วิ่งลงมาเหยียบกับระเบิดแต่ผมไม่สามารถเคลียร์พื้นที่ตรงกลาง ให้ได้ และก็ฆ่าคนทั้งหมดให้ได้ทำไม่ได้ครับ หัวไม่ไปเลย เซโนอย่างเดียวเลย แป๊บนึงนะ ได้สักทีครับ โอ้ยเล่นนานมาก กว่าจะได้ เล่นไป10 นาทีอะด่านเดียว ไม่เหมือนด่านแรกเลย ง่ายมากด่านแรกกับด่านสองอะ ไปทางไหนดีล่ะ ไล่ข้างบนมาแล้วกัน ปึ๊บ ร้อย ตามลงไปเลย ไล่ขึ้นไป นะฮะ ก็ไม่ได้อยู่ดี เกือบได้แล้วถือว่าเกือบได้แล้วนิดเดียว ไล่ไปปุ๊บ ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวกันนะ เรายังไม่ต้องไล่มันสิ ค่ะตำรวจ แหมนึกว่าจะใช้วิธีได้ แป๊บหนึ่งนะ ไล่พวกนี้ไว้ก่อน เรามาเคลียร์ข้างนอกก่อนได้ใช่ไหม เรา ไล่มันออกมาก่อนครับ หลังจากนั้นก็ไปจัดการด้านในนั่นต่อ ฮะ ปึ๊บ อันนี้ตายวิ่งหนีออกมาโอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการ ดันให้นี่เข้าไป แล้วก็ เดี๋ยวสุดท้ายโอเคเรียบร้อยครับ ด่านนี้โอเคครับสบายสบาย ผ่านด่านเมื่อกี้มาเนี่ยโล่งเลย ยากมากนะด่านเมื่อกี้ ไม่รู้งงตรงไหนก็เหมือนกัน โอเค ไล่ลงมาข้างล่างแล้วก็ไล่ไปทางนี้ อ่ะฮะ ไล่มาทางนี้แล้วก็อะไร อุ้ย ตายเลย กลายเป็นเสือ ฆ่าผู้ชายคนนี้ก่อนเลย ฆ่าเสร็จก็ออกมาข้างนอกโอเค ไล่ผู้หญิง ไล่ให้ไปฝั่งโน้น ไล่ผู้ชายลงมาโอเค แล้วก็ฆ่าผู้หญิง เรียบร้อยครับ โอเคถือว่าโอเคอยู่ยังไม่ยากมาก ร้อยเสียบกลางหัว โอ้คุณแม่ใจดี ไม่ได้อาวุธใหม่แล้วได้แต่ของเก่า มันก็มีแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้ย ริง โทรศัพท์มาหา สวัสดีจ้า อ๋อเดี๋ยว เมื่อกี้รีบข้ามไปหน่อยเอาใหม่ ริงโทรศัพท์มาหา ฆ่าผู้ชาย แล้วก็โทรศัพท์อีกรอบ ตำรวจออกมาแล้วก็ ฆ่าผู้หญิงฆ่า เพื่อว่าเกือบใช่ เกือบละเกือบละ เราเรียกตำรวจมาเรียกผู้ชายคนนี้มาข้างล่าง เราเรียกตำรวจขึ้นไปข้างบนโอเค เราจะต้อง ฆ่าผู้ชายก่อน นะ ฆ่าผู้หญิงโอเค อุ้ย มือลั่นโทษที <laughs> ตกใจหน่อย โอเค ขึ้นไปฆ่าผู้หญิงโอเคเรียบร้อยครับ Final เราหรือเอาอะ ไม่รู้ สักสี่ครับ เจสันหัวฟ้ามาก เรียบร้อยครับ ด่านสุดท้ายแล้วกว่าจะจบ ครึ่งชั่วโมงให้ตายเล่นไปครึ่งชั่วโมงเลยนะ โอเค ฆ่าก่อนเลยแล้วกันตำรวจ ฮะ ไม่ได้เอาใหม่ ลงมาข้างล่างก่อน ไล่ผู้ชายมาทางนี้มาทางน้องโอ้ตันเลยเราไปไม่ได้ โอเคไล่ขึ้นไป โอ้ยโทษทีพี่เจ มันต้องปิดไฟหรือเปล่าไม่งั้นมันจะมีไฟมาให้ไว้ทำไม โอเคให้แมวปิดไฟแล้ว ไล่แมวมาข้างหลังโอเค ครั้งนี้เข้าข้างในไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลยทีนี้ เราจะสามารถไล่ ใครสักคนให้ขึ้นไปก่อนได้ไหม เหมือนกับว่าเราปิดไฟได้แค่ครั้งเดียวนะเพราะถ้าแมวมันวิ่งเข้าไปปุ๊บมันก็จะปิดไฟได้แค่ครั้งเดียว ดังนั้นเราต้องเตรียมการให้พร้อมก่อน ลอง ดูวิธีนี้
No!
โอเค ฆ่าตำรวจผู้หญิงวิ่งไป แล้วก็ไปฆ่าผู้หญิง แมวก็จะวิ่งไปปิดไฟโอเค แล้วแมวตัวสุดท้ายตอนนั้นจะเอาไง ได้ไหมอ๋อได้อยู่ ไล่แมวขึ้นไปแล้วก็จัดการ ปิดฉากเกมนี้ ฝันดีจ้า โอ้ คนกำลังเขียน แล้วก็เขียนไปเลย ฟิว
No!
อ้าว ไฟไหม้ เอางี้เลยนะ เคลียร์เรียบร้อยครับสำหรับด่านริปเปอร์ เดี๋ยวมาเจอกับด่านในแม่คลิปหน้าครับผม